เรื่องแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าประทับใจ ตัวนี้มากๆ นั่นก็คือว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับ แล้ววันนี้ก็ดูเด่นรีวิวผมได้ตัว Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับ มาก็จะพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกับ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ โดยผ่าน Samsung DeX นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมาพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมของเขาด้วยนะครับผมเรื่องแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่าประทับใจ ตัวนี้มากๆ นั่นก็คือว่าตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมจะต้องเอาไปอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็เอาไปลงเกมนะครับ แล้วก็อัปเดตแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับในนี้นะฮะ Wi-Fi ของเขาเร็วมาก ผมดาวน์โหลด ROV PUBG Marvel นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือ Call of Duty 4 เกมนี้นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีทั้งดาวน์โหลดติดตั้ง แล้วก็คือเข้าเกมไปแล้วก็ดาวน์โหลดทรัพยากรข้างในอีกนะฮะ คือดาวน์โหลดเร็วมากนะครับ แค่ 5 นาทีก็ 4 เกมนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันเร็วมากนะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ 5G นะ อันนี้พูดถึง Wi-Fi ล้วนๆนะครับ แต่จริงๆ ส่วนตัวผมก็คิดว่า Wi-Fi น่าจะเร็วกว่า 5G อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความประทับใจอันที่1นะครับ อันที่2ก็คือ ฝาหลังเนี่ยที่มันเป็นสีๆเงี้ย ตอนที่ผมเห็นรีวิวคนอื่นๆนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยสวยนะ แต่พอได้มาจับของจริงแล้ว โอ้สวยจริงๆด้วยนะ สวยมากเลยนะครับ Note 10 Plus ซึ่งตอนแรกนึกว่ามันจะหนักแล้วก็หน้าจอจะใหญ่เอาจริงๆนะครับ พอได้มาใช้งานจริงๆนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้หนักนะครับ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะกระชับมือ อันนี้ขนาดผมใส่เคสไปเรียบร้อยเลยนะ มันยังรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ แล้วอีกเรื่องนึงนะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายโดยกล้องหน้าของ A50s นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้อีกภาพหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้าของ Samsung A ไม่ใช่ดิ Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น 2 อันเลยนะครับผม จะมีความแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นSamsung A50s เนี่ยมันจะมีความสว่างใสกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Note เนี่ย สังเกตดูนะครับ มันจะเบลอข้างหลังให้ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เบลอจากซอฟต์แวร์นะครับ มันจะเบลอจากตัวชุดเลนส์แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ คือเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวรุ่นน้องนะครับ มันทำให้ข้างหลังเนี่ยมันเบลออัตโนมัตินะครับ โดยที่ยังไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ใดๆนะครับ เรียกง่ายว่ามันมีมิติมากกว่านะครับ และอีกอย่างก็คือมันสามารถ ปรับโฟกัสได้นะครับ หรือเรียกว่าเป็น auto focus อย่างเช่นผมจิ้มที่หน้าผม นะหน้าผมก็จะชัด จิ้มที่เสาเสาก็จะชัด หน้าผมเบลอเห็นปะ เนี่ย แบบนี้นะครับ มันทำให้ภาพมีมิติมากขึ้นนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพจากกล้องหน้านะครับ เผื่อใครที่แบบว่าเอาไปใช้ในงานวิดีโออะไรเงี้ยนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานพวกภาพถ่ายภาพนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะคุยในเรื่องของมุมมองของวิดีโอเป็นหลักนะครับผม การกันสั่นของเขานะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยทำงานได้ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดวิดีโอกล้องหน้านะครับ ถ่ายใกล้มาก โอ้หน้าอย่างชัด แล้วก็มันใส่ beauty ไปด้วยนะครับ กดโฟกัสตรงนู้นได้ไหม กลับมาโฟกัสหน้า โอเคนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ่ายโหมดธรรมดา ก็คือเป็นโหมดนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันก็จะเบลอ อยู่แล้วนะครับ มันเบลออยู่แล้วเห็นปะ ข้างหลังก็จะเบลอเบลออยู่แล้วนะครับ โหมดนี้ โหมดธรรมดาก็เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งาน แต่ถ้าเป็นเบลอปกตินะครับ เบลอธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ยังมี delay คือ preview ที่ผมเห็นนะครับ ในหน้าจอ preview เนี่ยมันก็จะมีการ delay นิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอัดไปสักแป๊บหนึ่งมือถือน่าจะร้อนแล้วก็โหมดกล้องน่าจะทำงานไม่ได้นะครับ <coughs> แต่ว่าในโหมดของการหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้มันจะดีตรงที่เวลาแบบเราออกไป vlog ข้างนอกนะครับ เราไม่อยากให้เห็นหน้าของคนอื่นนะครับ ข้างหลังที่ติดเข้ามาในวิดีโอของเรา เราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับ แต่มันก็ถ่ายได้แป๊บเดียวนะครับ อีกอันนึงคือเบลอหนัก เบลอหนักนี่ไม่ค่อยได้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นภาพ เราเนี่ยเป็นสีนะครับ ข้างหลังเป็นสีขาวดำก็ได้นะครับ แต่แบบนี้ผมรู้สึกว่าตัว Preview Screen นะครับ มันจะ เหมือนกับว่า ภาพปากของผมกับตัวเนี่ย Preview มันจะแบบ delay กันนิดนึงนะฮะ ดังนั้นอันเนี้ยผมคิดว่ามันจะทำให้ซอฟต์แวร์ทำงานหนักขึ้น แล้วก็จะทำให้ กล้องเนี่ย shutdown ตัวเองนะครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยโหมดของ Live Focus นะครับ มันไม่ได้มีแค่หน้าชัดหลังเบลอนะครับ มันยังมีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้แบบเป็นเส้นๆนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ หน้าชัดหลังเบลอหรือเรียกว่าเป็นวิดีโอ Live Focus นะครับ ในกล้องหน้านะครับของ Samsung Note 10 นะครับNote 10 Plus นะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยกับ Samsung S10 นะครับ มันจะถ่ายได้ประมาณสัก 4 นาที 5 นาทีความร้อนมันก็จะขึ้น พอความร้อนขึ้นเนี่ย วิดีโอก็จะตัดไปนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะใช้งานกล้องได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูซิมันจะมีความร้อนขึ้นไหม ก็มีอุ่นๆนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะไม่เท่ากับ S10 นะครับ ตัว S10 ตัวนั้นเนี่ยจะร้อนมากๆเลยนะครับ จนไม่สามารถที่จะถ่ายต่อได้นะครับ แต่ตัวนี้แค่อุ่นๆนะครับ น่าจะถ่ายได้นานอยู่นะครับ น่าจะตัดอยู่ที่ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ เท่าที่ผมคิดนะ แต่ว่าคลิปนี้จะสั้นๆนะครับ จะไม่ได้ถ่ายจนแบบ ให้มันตัดไปนะ เพราะว่าถ้าถ่ายตัดไปเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอย่างอื่นนะครับผม มานี้ ก็อันนี้ก็เป็นโหมด Live Focus นะครับ Live Focus เนี่ยจะมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แต่นี้ผมถ่ายจากกล้องหลังนะครับผม จะเป็นโหมด Live Focus ก็คือตัวของแบบเนี่ยจะชัด แล้วก็ตัวข้างหลังนะครับจะเบลอนะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมดกล้องหลังนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะถ่าย 1080p 30 frame rate ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้มุมมองปกตินะครับ แล้วก็ถือโดยมีขาตั้งกล้อง ผมจะหัน อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ว่ายื่นไปสุดแขนนะครับของเรานะครับ นี่ได้มุมมองประมาณนี้ อันนี้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ กับอันนี้นี่จะเป็นรูปแบบของแบบ ตามแสงนะครับ มุมปกตินะครับ แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยเป็นของตัวเครื่องเลยนะ เป็นไมค์ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยนะครับ ในระหว่างที่เราถ่ายเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับผม เป็น ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นการซูมนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมกดเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็น zoom in ไมค์ด้วยนะครับ มันจะคล้ายๆกับว่าไมค์เนี่ยมันจะไปซูมสมมุติแบบ น้ำที่ตรงนู้นเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงน้ำชัดนะครับผมถอยออกมาปุ๊บเนี่ยเสียงน้ำเนี่ยมันก็จะไกลออกไปนะครับผม อันนี้เป็นมุมปกตินะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเลนส์วาย เลนส์วายก็สามารถที่จะกด ในระหว่างที่ถ่ายได้เลยนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ ผมว่าเลนส์วายน่าจะค่อนข้างที่จะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมก็เอามาใช้ในมุมมองที่ยื่นไปไม่ต้องสุดแขนมากนะครับ บางคนก็เอาไปถ่าย vlog อะไรเงี้ย มุมวายนี่น่าจะได้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วดูในเรื่องของการกันสั่นนะครับนี่ผมบอกก่อนว่าเป็น 1080p นะครับ 30 frame rate ไม่ได้ใส่ กันสั่นอะไรมากไม่ได้ใช้โหมด Super Steady ด้วยนะครับ เป็นโหมดธรรมดานะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ โอเค เพนี้ผมถ่ายจากกล้องหน้า Samsung Note 10 Plus นะครับผม แล้วก็เปิด Beauty อยู่ที่เลเวล 2 นะครับ ก็เป็นขนาดภาพ 1080p นะครับ ให้ดูในเรื่องของการกันสั่นแล้วก็มีการโฟกัสนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าจะมีมิตินะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แบบทำให้มันเบลอนะครับ มันก็จะมีเบลอหลังอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวชุดเลนส์ของเขานะครับ จะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเบลออัตโนมัตินะครับผม แล้วก็กล้องหน้าจะมี auto focus นะครับ ก็อย่างเช่นนี่ผมจะแตะไปที่ต้นไม้ นะต้นไม้ชัดนะผมเบลอ นี่ผมก็น่าจะชัดนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับผมโอเคนี่ก็เป็น Live Focus Video นะครับผม ของ Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับ ก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีการสั่นอะไรนะ คือมือผมค่อนข้างสั่นมากๆเลย แล้วก็ ตัวเบลอข้างหลังนะครับ มันไม่สามารถที่จะปรับได้ขณะที่เรากดบันทึกวิดีโอไปเรียบร้อยนะครับ แม้ต้องแบบเซตค่าก่อนที่จะทำการบันทึกนะครับผม มานี้โอเค อันนั้นก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับของการใช้งานวิดีโอนะครับ ผมมีคำแนะนำนะ ถ้าใครที่แบบเอาไปใช้ vlog เนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าถือถ่ายแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะปิดรูไมค์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าปิดรูไมค์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเสียงของเราก็จะไม่เข้านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีไมค์อยู่ 2 ฝั่งทำเป็นสเตอริโอก็ตามนะครับ ถ้าเราแบบปิดไปข้างนึงเนี่ย มันก็จะฟังอู้อี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม ผมแนะนำว่าใส่ขาตั้งกล้องดีกว่านะครับ ใส่แบบนี้จะดีที่สุดนะครับผม ถ่ายแบบนี้โอเคกว่านะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Samsung นะครับ มันจะมี Samsung DeX เนาะ ก็จะมีให้โหลดทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับ ตัวนี้ผมเป็น Windows นะครับ Mac ไม่ได้เอามาเนาะ จริงๆน่าเอา Mac มาลองด้วยนะฮะ ขนาดไฟล์ 84.4 เมกก็เดี๋ยวดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือสายเคเบิลนะครับ จะเป็นหัว USB Type C นะครับ เราจะเอามาเสียบกับตัว Samsung Note 10 ของเรานะครับผม ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะกดตรงนี้นะครับ กดติดตั้งมันก่อนนะครับ ก็รอเขาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาลองเสียบดูนะครับว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็ได้ลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูนะครับผมนี้เนี่ยให้เราเนี่ยเชื่อมต่อมือถือของเรานะครับ ผ่านเคเบิลนะครับ ข้างในนี้นะครับ มันก็จะขึ้น firewall นะครับ ให้เรา allow นะครับ อนุญาตให้ตัวมือถือเนี่ยสามารถล็อกอินเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราจะต้องปลดล็อกหน้าจอตัวมือถือของเราด้วยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาบอกว่าเริ่มเผยแพร่ภาพ Samsung DeX หรือไม่นะครับ เราก็บอกว่าเริ่มต้นนะครับผม เริ่มต้นแล้วก็อนุญาต ตัว Samsung DeX นะครับมันก็คือตัวมือถือของเราเนี่ยเป็นตัวประมวลผลคล้ายๆกับเป็น CPU ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาตรงเนี้ยแสดงผลนะครับ เหมือนมายืมหน้าจอเขาอะไรประมาณนั้นนะครับผมนั้นการประมวลผลทั้งหมดในนี้นะครับ ก็คือ มาจากมือถือของเราล้วนๆนะครับ สามารถเปิดไฟล์ส่วนตัวได้ สามารถเปิดแกลเลอรี่ได้นะครับ เปิดแอป อ๋อ แอปนี่เหมือนในมือถือเลยนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มเหมือนกับในมือถือเลยนะครับ ก็จะมี Recent App นะมี Home มี Back นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกสถานะ Wi-Fi แล้วด้วยนะครับ แสดงว่าเราสามารถที่จะโทรแล้วก็รับสายในนี้ได้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการออกจากหน้านี้นะครับ ก็ไปที่คำว่า DeX นะครับ แล้วก็กด Log out หรือว่าออกจาก DeX นะครับผม คือถ้าเอา KineMaster มาตัดในคอมแบบนี้ก็คงจะแบบค่อนข้างลื่นนะครับผม ลองเข้า Facebook นะครับ Facebook เนี่ยมันก็คือ Facebook Mobile นั่นเองนะครับผม แต่ว่าพอมันมาอยู่ใน DeX ตรงนี้เนี่ย DeX มันจะออกแบบให้หน้าจอมันจะใหญ่กว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครที่เคยใช้แท็บเล็ตของ Samsung นะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับ UI ของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มันจะกึ่งๆระหว่างแอป Facebook ในมือถือกับตอนที่เราเข้าในเบราว์เซอร์หรือว่า Google Chrome นะครับ จะกึ่งๆนะครับ จะกึ่งๆ ผมว่า มันก็เป็นการดีนะ เพราะว่าบางทีคอมของผมเนี่ยมันเป็นคอมที่แบบว่าสเปคค่อนข้างช้านะครับ แล้วถ้าเราเสียบ DeX เข้าไปปุ๊บเนี่ย การประมวลผลไม่จำเป็นต้องคอมแรงแล้ว แต่ขอให้เครื่องของเราเนี่ยมือถือของเราแรงก็สามารถทำงานในนี้ได้เหมือนกับทำงานในเครื่องได้เลยนะครับ DeX ก่อน มาพูดถึงประสิทธิภาพในเรื่องของเกมนะครับผม ROV PUBG อะไรแบบเล่นได้สบายๆนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับมือถือค่ายอื่นๆนะครับ ผมถือว่าหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ เป็น Super AMOLED แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับตัว Redmi นะ คือ Redmi หน้าจอสวยจริงๆนะ ถ้าไม่เอาไปเทียบนะถือว่าใช้ได้นะครับ สวยอยู่นะ ผมว่า Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์เอาไว้ใช้งานอย่างพวกงานวิดีโอเป็นหลักนะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้แบบการสื่อสารติดต่อประสานงานอย่างเมื่อกี้ที่เราเชื่อมต่อ DeX นะครับ เอาเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเราแล้วก็ใช้งานเป็น DeX เนี่ยแบบนั้นน่าจะเหมาะกว่านะครับผม แต่ถ้าเอามาเล่นเกมเนี่ยก็พอได้นะครับ ความสวยงามก็ได้ประมาณนึงนะครับ และมีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้รีวิว Samsung A80 นะครับ ผมได้ลองเอาไฟล์วิดีโอเนี่ยเข้าไปตัดในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเครื่องนี้เลย เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ตัดได้แค่ 720p แต่ว่าไฟล์วิดีโอของคลิปนั้นเนี่ยจะเป็น 1080p แล้วไอ้เครื่องนี้ตัดได้สบายๆเลย ไฟล์วิดีโอที่เราได้จากตัว Samsung เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่เบาแล้วก็สามารถตัดได้ง่ายนะครับเนี่ยผมค่อนข้างชอบ เพราะถ้าใช้กล้องตัวอื่นๆนะครับ ไฟล์มันจะค่อนข้างหนักขนาด 720p เนี่ยตัดก็ยังอืดเลยนะ ไฟล์วิดีโอค่อนข้างดีนะครับ เสียงเก็บเสียงดีนะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ยังไงถ้าใครที่สนใจนะครับมือถือ Note 10 Plus นะครับก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาลิงก์ที่มันราคาโอเค แล้วก็ประกันศูนย์มาแปะให้แล้วกันนะครับผมถ้าเจอนะถ้ามีนะผมจะแปะให้นะครับไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมดูเด่นรีวิวมากๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วย ถ้ามีอะไรที่แบบอยากจะให้พัฒนาปรับปรุงนะครับ เรื่องน้ำเสียงเรื่องการเรียงลำดับภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพัฒนาปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ